สวัสดีครับ
ใจยังบัดนี้
รอครับรอคุณนักอะไรก็เป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะ เอฟ ซี นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเป็นการ
ถ่ายเร็วๆจะกลับบ้านนอนแล้ว
วันนี้เป็นการทดสอบลมยักษ์ในลมอาจารย์นะครับผมวันนี้นะครับผมจะ
ลมช้าง
ลมช้างนะครับผม
เออลมยักษ์ไม่ได้
เห็นข่าวลือว่าใครก็ไม่สามารถล้มอาจารย์ได้นะครับผมวันนี้ผมขอลองล้มอาจารย์ดูนะครับ เอฟ ซี นะ
หนึ่งวัน
วันนี้ผมเริ่มคลิปประมาณสี่โมงเช้า เอฟ ซี
ถ้าเจ้าเอาจริงพี่นายสู้ไม่ไหวนะพี่นายไม่สู้แหละ
จบ จบที่ จบที่ตัวนี้คือ
สามทุ่มจะสามทุ่ม
ตอนนี้สองทุ่มสี่สิบเจ็ดนะครับผม ผมได้ประมาณสี่สิบคลิปตอนนี้นะครับวันนี้นะครับผม เอฟ ซี สี่สิบคลิป
เอายอดที่ชัดเจนเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปนับใหม่
ถ้าพี่บ่าวมีแฟนหาเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วาว
นะ
เลี้ยงแฟนสบายเลย
เดี๋ยวผมนับให้
อ่าอ่าวันนี้จะมาแข่งขัน
เดี๋ยวผมจะ
มาสรุปยอดนะ
เดี๋ยวผมจะนับคลิป
การอีกแล้วเหรอ
เออ
แข่งขันอะไร
เจ้า
ผมผมเริ่มสี่โมงเช้าวันนี้ลงคลิปวันนี้
เดี๋ยวมาดูมาดูเจ้าถ่ายคลิปได้กี่คลิป
เออมาอ่า โอเคนะ
คลิปแรกนะสี่โมง
นะมานับมานับดู
ครับเออมานับดูครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แข่งขันอะไร
<laughs> มามาลุ้นดู
นี่นะ อันนี้นะคลิปแรกน่าจะเป็นตรงนี้
เออเจเลยเออเจเลยหนึ่ง
อันนี้คลิปแรกนะเพราะอันนี้หนึ่งวันที่แล้ว
อืม เออโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ครับผม อืม
มาดูเรื่องแต่ละคลิปนะ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่
อือหือ
เผื่อลงคลิป
สามห้า
สามสิบ
กอไก่
สามสี่
สี่สามสิบห้า
สามสิบหก
อ๋อสามสามสิบห้าตัวนี้
เนอะสามห้าโอ้มาเนาะ
โอ้โ
สามสิบห้า
อืม
ห
ยังยังยัง
อย่างอย่างเหรอ
ยังลมอาจารย์ไม่ได้
นี่ผมผมเริ่มผมเริ่มสี่สี่โมงเช้า
เพิ่งจะสูสี
เนี่ย
เออ
ถ้าลงแบบนี้ได้ค่าเน็ตคืน
เหรอ
เออ
ได้
เออ โอ้นี่มันเนาะกว่าได้มันเยอะมันเนาะ
เออมันไม่ธรรมดา
อืมแต่ผมลงคลิปสั้นเลยคลิปยาวนี่แบบเราเหนื่อย
อ้าวอ้าว
อ่ะมานับของอาจารย์ดูสิ
เริ่มรู้ตัวว่าจะเหนื่อยแล้วเด้อบัดนี้
เออเออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวนับดูของอาจารย์นะ
ครับวันนี้จะลงอาจารย์ได้หรือเปล่าครับผม
เดี๋ยวดูดูดูของอาจารย์ก่อน
คือในเริ่มเช้าใช่ไหมเช้าเนาะ
แต่ดึก
ดึกเหรอเออเอามาเอา
เออ คือตั้งแต่คนเขายังไม่ตื่น
เออลองแข่งดูครับลองท้าลองประมวลดู
นี่นี่นี่ดูดูของอาจารย์นะ
อืมมาโอเค
อืม นะหนึ่งวันที่แล้วอยู่ไหน
เออเอาเอาครับมาลุ้นระทึกนะครับมาลุ้นระทึกกัน
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนคลิปแรกอันไหนวะ
ใครอาบน้ำ
เออเอา
ลืมอันนี้แหละคลิปแรก
เออเอาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
โอ้โห โหแต่เลย
โอ้โห
หมาตกกัดหมา
หมาตก
หมาตื่นเลย
ยังเขายังไม่ตก
โอ้ เอาเขาเขาเริ่มสี่โมงเช้าไปเออ
มันหลงวิ่งเลย
เฮ้ย
เออ
รถกูได้จริงขนาดเริ่มสิบโมง
โอ้ย โอ้โหยาย
โอ้พี่บ่าวถ่ายคลิปล้มอาจารย์ได้วันนี้
โอ้ เราดังลั่นนะ เอฟ ซี นะ
สุดภาคภูมิใจ
โอ้โหภาคภูมิใจครับผม
เป็นไงล่ะ
ตกใจเลย
เรือฟ้ายังมีฟ้า
แล้วเป็นไงเหนื่อยไหม
มันก็
เลย
ถือว่ามันก็ไม่นี่นะก็
คิดคิดว่าทำแบบนี้ทุกวันได้ไหม
ได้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 
ถ้าเจ้าทำได้
ไม่ถ้าถ้าเราไปงานแบบช่วยเหลือสังคมมันคลิปเราถ่ายต่อเนื่องได้ใช่ไหมล่ะ
ถ้าเจ้าทำได้เจ้ามี
นี่
ผมจะแอบไปเก็บเห็ดคนเดียว
เงินซื้อขนม
อ่าถ้าเก็บเห็ดอาจจะไม่ได้เพราะว่าต้องหาเห็ดให้เจอก่อนถึงจะได้
บ่อยๆ
เดินในการทางแล้วก็ไม่กล้าถ่ายใช่ไหมตรงนี้เราถ่ายได้หมดทุกอย่างทางงานมีงานใช่ไหม งานช่วยเหลือสังคมเราถ่ายลงเยอะได้
อืม
แต่บ้านใกล้เสร็จแล้วนะ
อืม
นะ
บ้านใกล้เสร็จแล้ว
เออใช่
ยังอีกนานยังไม่เสร็จหรอก
นะครับผม นะครับวันนี้ก็มาสรุปยอด คลิปนะครับผม
วันนี้ชนะอาจารย์
ชนะอาจารย์นะหนึ่งวันนะครับผมก็เป็น
ดีมากเลย
อืม
เสียงอะไรพี่เบา
เสียงล่าสุด
เฮ้ยต้องตามหาแล้วล่ะ
ล่าสุดเสียงอะไรวะ <laughs> โอเคครับผม
เหมือนจริง
ดีใจนะครับ ชนะอาจารย์ได้นะครับรอสวัสดีครับ